Coming soon สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันตามนัดอีกแล้วเป็นประจำในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำคนนี้คนดีคนเดิมนะคะ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีวันหยุดกันเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีหนังให้ได้ดูกันเยอะพอสมควร พอได้เป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมได้เลือกดูกันนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ค่ะมีหนังใหญ่อีกแล้วจากจักรวาลมาเวลที่แฟนๆหลายคนรอคอยมากๆ เตรียมตัวไปดูกันได้เลยนะคะ ส่วนช่วงอื่นๆนั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้างที่น่าสนใจไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ มาดูกันที่หนังไทยเรื่องนี้กันสักหน่อยดีกว่านะคะ เลื่อนฉายกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้น่าจะได้ดูกันแน่นอนแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวความฮาความสนุกสนานของสาวโม สาวจอมเปิ่นประจำหมู่บ้าน และเพื่อนๆแก๊งนางฟ้า ซึ่งทั้งเธอและเพื่อนๆนะคะ ก็ได้รวมตัวกันเป็นตัวแทนของอำเภอ เพื่อไปแข่งรำในงานบุญบั้งไฟของจังหวัดค่ะ พากันเตรียมซ้อมกันมาซะดิบดีเลยนะคะ แต่ที่ไหนได้โดนเทซะงั้นค่ะ เพราะว่าถูกขัดแข้งขัดขานั่นเอง แต่พวกเธอก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไม่ได้แข่งรำงั้นเปลี่ยนไปทำบั้งไฟแข่งซะเลยค่ะ เลือดนักสู้มันแรง นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นความวุ่นวายโอลหม่านสถานทุ่งนะคะ รอดูกันได้ในบั้งไฟสไลเดอร์ค่ะ
แต่มันว่ามึงนี่เสียเวลาขึ้นมา แต่มึงอะต่ำกู
บั้งไฟสไลเดอร์นำแสดงโดยณัฐทิชานามวงศ์ทิติวุฒิวารุณ ยานเดชประชุมรัก และสังคมขามสำโรง กำกับการแสดงโดยตยาคีพร้อมโกมล เริ่มฉาย 12 พฤษภาคมนี้ค่ะ มากันที่ช่วง New Release กันสักหน่อยนะคะ มาดูแอนิเมชันน่ารักน่ารักขำๆเรื่องราวของแฮงค์หมาล่าเนื้อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็อยากจะเป็นซามูไรผู้เก่งกล้า จนได้มาเจอกับอดีตซามูไรนะคะ ก็เลยขอร้องให้ช่วยสอนวิชาให้สักหน่อย แต่ยังไม่ทันได้วิชา กลับกลายเป็นว่าเขาต้องสวมบทบาทเป็นซามูไรในเมืองแมว ที่กำลังรับมือกับวายร้ายที่หวังทำลายเมืองนั่นเองค่ะ แต่หมากับแมวนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันจะร่วมมือกันได้ยังไง ต้องรอดูกันนะคะใน Paw of Fury The Legend of Hank อุ้งเท้าพิโรธตำนานของแฮงค์ค่ะ
Why do you want to be a samurai?
Time to finish this.
This might take a while.
Paul of Philly The Legend of Hank อุ้งเท้าพิโรธตำนานของแฮงค์พากย์เสียงโดยไมเคิลเซราซามูเอล แจ็กสัน ริกกี้ เจอร์เวส และมิเชลโยกำกับโดยมาร์ค โคเซียร์และร็อบ มินคอฟ เริ่มฉายสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วยเรื่องนี้เลยนะคะ น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่านาน ๆ ทีจะมีหนังไทยแนวสัตว์ประหลาดมาให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเป็นหนังแนวตลกผจญภัยนะคะ เรื่องราวของก้าวแรปเปอร์หนุ่มโจโย่ที่เดินทางกลับบ้านเกิด เพื่อที่จะพักใจหลังจากที่เขานั้นประสบปัญหาชีวิตมามากมาย แต่ยังไม่ทันได้พักสักเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ต้องเจอกับเรื่องราวสุดประหลาดในหมู่บ้านของเขา เมื่อมีแย้ยักษ์ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และเขาทำร้ายชาวบ้าน และเขานั้นจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่ไม่เคยพบเจอนี้ รอดูกันได้นะคะในไลโอโคตรแย้ยักษ์ค่ะ
เจ้าถิ่นอย่างพี่อ่ะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยมันอาถรรพ์
ไลโอโคตรแย้ยักษ์นำแสดงโดยพิชยะนิธิไพศาลกุล ธนันทรนีรสิงห์ณัชชาเดซูซา สุภชัยสุวรรณอ่อน และพงเทพอนุรัตน์กำกับการแสดงโดยชาลิตไกรเลิศมงคล และชิดพลเรืองกัน เริ่มฉาย 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนะคะที่เป็นแนวสัตว์ประหลาดเหมือนกัน เป็นหนังร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและจีนนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านนั้นกำลังแตกตื่นกับสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลสาบ และเข้าโจมตีหมู่บ้าน แต่กลับไร้การช่วยเหลือจากคนนอกทำให้พวกเขานั้นต้องพยายามที่จะต่อสู้ด้วยตัวเอง เพื่อปกป้องชีวิตและหมู่บ้านเอาไว้ และนอกจากนั้นค่ะ พวกเขายังพบกับความจริงที่เลวร้ายกว่าการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด ที่เรียกได้ว่านี่เป็นหายนะอย่างแท้จริง แต่จะเป็นอะไรนั้นรอดูกันได้นะคะใน The Lake บึงกาฬค่ะ
มันไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันโผล่ขึ้นมาแล้ว ฆ่าทุกคน ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
The Lake บึงกาฬนำแสดงโดยสุชามานะยิ่ง วิทยาปานศรีงาม ธีรพัฒน์สัจกุล และสุพรรษาเวทกามา กำกับการแสดงโดยลีทองคำ เริ่มฉาย 18 สิงหาคมนี้ค่ะ เตรียมไปพบกับฝันร้ายของดร. Strange กันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เขานะคะได้เปิดประตูมิติ Multiverse จนเกิดความวุ่นวาย เขาก็เริ่มฝันร้ายมาเรื่อยๆค่ะ ฝันทุกวันซ้ำๆเดิมๆ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะเกี่ยวพันกับความหายนะที่จะเกิดขึ้นใน Multiverse ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เขานะคะที่ฝันร้ายวันด้าเองก็ด้วยค่ะ พวกเขาจึงต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการกับอะไรบางอย่าง รวมไปถึงหว่องที่เคยได้ห้ามปรามไม่ให้หมอแปลกนั้นเปิดประตูมิติในตอนนั้น ก็ต้องเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ด้วยแหละค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และจะทำอะไรได้ไหม ต้องไปดูกันนะคะใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัยค่ะ
Every night, I dream the same dream. And then
Doctor Strange in the Multiverse of Madness จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัย นำแสดงโดยเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบช เอลิซาเบธ โอลเซน เบเนดิกต์ วอง และชีวิเทล เอจิโอฟอร์กำกับการแสดงโดยแซม ไรมี่ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ True ID Playlist สัปดาห์นี้นะคะมีหนังหมอแปลกเข้าใช่ไหมล่ะคะงานนำก็เลยเลือกเอาหนังที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอมาฝาก มีทั้งแบบที่เกี่ยวข้องทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วย จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันค่ะ
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man,
มาเริ่มต้น กันที่ Spider-Man No Way Home ปี 2021 ค่ะ ที่เล่าเรื่องราวต่อเนื่องจากเหตุการณ์ภาคก่อนที่ทำให้ปีเตอร์และคนรอบๆตัวเขา ต้องตกที่นั่งลำบาก เนื่องจากมิสเตอริโอได้ทิ้งบอมชุดใหญ่เอาไว้ด้วยการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของ Spider-Man ว่าเป็นใครทำให้เขานั้นต้องโรไปหาดร. Strange เพื่อให้ช่วยแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น โดยหวังว่าจะลบความทรงจำคนทั้งโลกเพื่อให้ลืมว่าใครคือไอ้แมงมุม แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นระหว่างการร่ายมนต์คาถากลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเกิดหายนะกว่าเดิม เพราะเป็นการกำเนิดมัลติเวิร์สโลกคู่ขนานต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์และวายร้ายเก่าๆที่เคยต่อกรกันมา ซึ่งทำให้ทุกอย่างนั้นแย่และอันตรายลงเกินกว่าที่จะรับมือได้ด้วยตัวเองค่ะ
Fighting Spider-Man.
It's their fate. I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
ต่อไปกันเลยนะคะกับ Mysterious Nurse เรื่องลับของสาวชุดขาว ปี 2019 เป็นเรื่องราวของหมอหนุ่มที่เพิ่งตกงานแล้วก็ได้มาเจอกับหญิงสาวประหลาดที่สามารถมองเห็นควันสีดำที่เมื่ออยู่ใกล้ใครแล้วเพียงไม่นานคนนั้นก็จะเสียชีวิต หมอหนุ่มจะช่วยเธอหาคำตอบเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับเธอได้หรือไม่ติดตามกันได้นะคะ
มีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น กับคนที่กำลังจะตายค่ะ มันเป็นเหมือนกับเงาสีดำ
ตลอดเวลา2 ปี คุณยังมีชีวิตอยู่มาได้ก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้ว
และต่อกันด้วย I Miss You รักฉันอย่าคิดถึงฉันปี 2012 ค่ะ ด้วยความรักความคิดถึงของหมอธนาที่มีต่อคู่มั่นที่จากไปเพราะอุบัติเหตุทำให้วิญญาณของคู่มั่นกลับมาหาหมอธนาบนโลกของคนเป็นอีกครั้ง ความรักระหว่างคนเป็นและคนตายจะลงเอยอย่างไร ติดตามกันได้ค่ะ
คุณคิดว่าหมอนกเขาอยากให้ผมลืมเขางั้นเหรอครับ
ถ้าเราพยายามจะจำแต่ความสุข มันจะทำให้เราลืมความทุกข์ยากขึ้นไม่ใช่หรอ?
และสุดท้ายค่ะกับซีรีส์แนวสืบสวนกันบ้างนะคะกับ Partners for Justice คู่หูสืบจากศพปี 2018 เป็นเรื่องราวของอัยการสาวอึนซอน ซึ่งได้รับหน้าที่ให้ทำคดีฆาตกรรม และนั่นก็ทำให้เธอนั้นได้พบกับคุณหมอแบ็กบอมคุณหมอชันสูตรศพผู้ที่มีโลกส่วนตัวสูง
ได้รับรายงานว่าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ถ่ายรูปแล้วอะ
ไม่เคยยิ้มให้ใครง่ายๆ ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในหลายๆ คดี ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคดีฆาตกรรมทั้งหมดความสนุกตื่นเต้นในการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตในแต่ละคดีจะถูกคลี่คลายอย่างไร
ก็ฟลูโอเซทีนโซพิเดียม
รอติดตามกันได้เลยนะคะ
อะเซตามิโนเฟน ไอบูโปรเฟนพาราซิเมื่อขวากล้ามเนื้อเกร็งตัว
และนี่ก็คือที่น้ำนำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับ 2ID Playlist วันนี้นะคะ ถ้าชอบก็เข้าไปดูกันได้ตามที่น้ำแนะนำและถ้ายังไม่ถูกใจแล้วก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ทางแอปพลิเคชัน
วัตถุหลายชนิดที่
True ID ค่ะ
นั่นไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ คุณก็เห็นรอยแผลรอยช้ำรอยกระดูก ทำร้ายเธอ ตีเธอไม่หยุด ใครเป็นคนทำนะคะ
ส่วนช่วงนี้นะคะกับเฉลยเกมคำถามประจำสัปดาห์ที่น้ำเคยได้ถามเอาไว้นะคะ จากเรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore ว่า Newt Scamander อาศัยอยู่ในบ้านหลังใดตอนเป็นนักเรียนฮอกวอตส์ A. Gryffindor B. Ravenclaw C. Hufflepuff และ D. Slytherin ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือ Hufflepuff นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลไปนะคะ ขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จาก Warner Brothers ประเทศไทยด้วยค่ะ และก็ขอขอบคุณบัตรชมภาพยนตร์จาก Crew Major Cineplex ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรแกรมหนังที่น้ำนำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ อาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ทุกเรื่องนี้ก็น่าสนใจกันไปหมดเลย ส่วนในสัปดาห์หน้านั้น โปรแกรมหนังจะมีอะไรบ้างก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ห้ามพลาดกันเลยด้วย ในทุกๆช่องทางของเราเลยค่ะ ติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง True Insight และ True Movie Hits รวมไปถึง True for You นะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้ค่ะน้ำก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Coming soon.